โผล่นะ
สวัสดีคร
สวัสัดีครับพี่ๆนะนะผู้ที่มีใจรักในการหาปลาทุกท่านเลยนะครับ
บ
วันนี้นะครับ น้าดำนะครับ ก็ได้ให้เกียรติผมนะครับ ก็ได้มาเยี่ยมผมเนาะ ครับผมกับหมายวันนี้เนาะน้าดำเนาะเราก็จะไปอ่างเก็บน้ำลำตะคองเนาะ
ครับ ไม่รู้ว่าจะเจอตัวไหมครับ
เออครับ
ดูต้องดูสภาพอากาศลมฝน
ใช่ครับแล้วขึ้นอยู่กับบางวันด้วย
ครับ
จากประสบการณ์ที่ผมมานะครับ ก็บางวันลมนิ่งนะไม่เจอปลาก็มีนะครับ
ครับ
เออแต่บางวันลมไม่นิ่งนะไม่เจอปลาก็เยอะเหมือนกันครับเนาะ
ครับ
มันก็จะขึ้นอยู่กับแต่ละวันนะครับ แต่ละวันจะไม่เหมือนกันเนาะ อยากเห็นในคลิปจริงๆมันเยอะนะ
ใช่
แต่จริงอ่ะโอ้โห
ก็เห็นมันเยอะก็เลยอยากมาลองดูครับ
เออ เออเออ
พอดี
<laughs>
พี่ชายโทรไปเลยรีบมาเลย
ครับผมก็
<chuckles>
ก็ต้องรอดูเนาะ
ครับ
ต้องรอดูว่าวันนี้มันจะเป็นยังไงเนาะ
ครับ
เพราะว่าของมันอยู่ในน้ำครับเนาะ ครับผมยังไงก็ผมก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ได้เข้ามาให้กำลังใจผมนะครับเสิดหนุ่มชาวดอยเนาะ ผมก็รู้สึกขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ได้เข้ามาให้กำลังใจเนาะ โอเคนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวผมกับน้าดำเดี๋ยวเราขี่เรือไปดูกันเลยเนาะ
ครับ
ว่ามันจะเป็นไงเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับพี่ๆนะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ
ครับ ไป
รอจังหวะก่อนดีกว่า รอจังหวะก่อน รอจังหวะก่อน บันนี้นะบันนี้ วนไปวนมาเนี่ยนะ ตัวใหญ่อยู่ข้างล่างตัวเล็กอยู่ข้างบน โอ้นะตัวใหญ่ตัวใหญ่อยู่ ตัวใหญ่อยู่ข้างล่าง ลองสัตว์ดู เดี๋ยวรอนิดนึงก่อนนะรอจังหวะก่อน นะตัวใหญ่ตัวใหญ่ <laughs> ยิงชะโดป๊อก เอาโดน <laughs> โดนฮะ <laughs> อยู่เป็นฝูงเลยโอ้ โดน มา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  เออ มีตัวเล็กหลายตัวตัวนี้ใหญ่กว่าเขาอะโอ้ ใหญ่กว่าใหญ่โอ้โหดูไหมดูไหมดูแล้วอืมเอาละโอ้เอาละ นี่ใหญ่อยู่ครับใหญ่อยู่ หลุดไหมหลุดอ๋อหลุดแล้วหลุดแล้วโอ้ อืมหลุดแล้วหลุดแล้ว อืม ดึงมาดึงมา โอ้ เอาแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว อุ้ยเหมือนมันจะขาด โอ้เหมือนมันจะขาดนะ <laughs> เหมือนมันจะขาดนะนะ เดี๋ยวผมซ้ำก่อนโอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันขาดเดี๋ยวมันขาด เดี๋ยวดูก่อน ขาดไหม โอ้ไม่น่าขาด โอ้ยเหมือนจะขาดนะนี่ เดี๋ยวซ้ำก่อนแล้วกันเนาะ โอ้ลงไปเอาดีกว่า ง่ายๆ เดี๋ยวขอตัดภาพก่อนนะเดี๋ยวผมลงไปเอาก่อน มันจะขาดแล้วจริงๆนะนี่ ตรงนี้นะครับนี่ ยกขึ้นก่อนนะ ไซส์ประมาณหนึ่งกิโลครับ ได้แต้มอยู่ครับได้แต้มอยู่ สวยครับเดี๋ยวผมขอดันเรือไปก่อนนะครับ เรียบร้อยครับกับชะโดฮะ ผมเห็นหลายตัวเลยนะครับ ผมเห็นหลายตัวเลย มีตัวนี้ที่ใหญ่กว่าเขาเนาะ ผมก็เลยรอ รอซัดเลยครับนี่ <laughs> โอ้ โหดุอะดุพรุ่งนี้เราต้องระวังนะครับปางคมนะ โอ้ถือว่าคุ้มค่าครับกับแต้มแรกเนาะ โอ้โห <laughs> นี่ไม่เจอปลาแล้วนี่ครับ เนาะแต้มแรกเราก็ถือว่าคุ้มค่าแล้ว เดี๋ยวลุยต่อครับเนาะ เดี๋ยวลุยกันต่อเลยครับเดี๋ยวผมขอเคลียร์อุปกรณ์ให้ ครับผมหลังจากที่เรานั่งจุดแรกไปนะครับ ก็ไม่มีตัวนะครับวันนี้ผมก็ย้ายมาอีกจุดหนึ่งเนาะ จุดนี้ครับซึ่งยิงไกลมาก ยิงระยะนะครับสิบห้าเมตรถึงสามสิบเมตรนู่นเลย ไกล ผมก็เลยใส่ยางเส้นนึงเพิ่มเนาะนี่เป็นยางนอกนะครับ เป็นยางนอกนะที่เป็นกระแสนะครับสิบสี่มิลรูเล็กสีแดงครับ แจ่มครับพี่นะครับ ไปหลังจากที่ได้ชะโดนะฮะ เดี๋ยวเราลุยกันต่อครับผมว่ามันสิเป็นจังไหนเนาะลุยกันต่อเลยครับ ตัวหนึ่งนะ รอจังหวะ รอจังหวะ รอจังหวะดีๆก่อน รอนิดนึงรอนิดนึง มาได้อยู่ข้างล่างเลยนะ มันจะโผล่นะเดี๋ยวรอดูก่อนนะ รอดูนะ ใส่สวยอยู่โน่นนะอยู่โน่น รอก่อนรอก่อนรอจังหวะดีๆก่อน โน่นนะอยู่โน่น จะโผล่จะโผล่นะ โผล่นะ โดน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  โดนโดนโดน โดนไหม โดนนะโดน โดนโดนเอาละโดน โดนละ นู่นนู่นโอ้โห โอ้โหมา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 โอ้โห มามามา อืม โดนนะโดน ปลาอย่าเข้าเออหลุดแล้ว มาใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ โอ้โหโอ้โห อย่าหลุดอย่าหลุดโอ้มามามา อืมใหญ่อยู่ตรงนี้ โอ้ ดูนะ ผมรอสองจังหวะนะ โอ้ติดอยู่นู่นแล้ว ได้ไหมเนาะ อืม โอ้โหโอ้โหหลุดแล้วเอาละหลุดแล้ว เขาเป่าเป๊ะนะฮะ กลางหัวเลยเออมา มาโอ้เราเอาหลุดละมา โอ้ยโอ้ มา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 อย่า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 คล้องด้วย นะโอ้โห ตรงเป้าเป๊ะนะโอ้โห อืมตรงเป้าที่ผมคิดไว้เลยฮะดูฮะ โอ้ โอ้ ใหญ่ครับ ใหญ่มากนะตัวเนี้ย เป็นปลาช่อนที่ใหญ่ฮะ อยู่ข้างล่างเลย เดี๋ยวผมยกแล้วเนาะ โดนเต็มเต็มเป้าฮะไม่มีหลุดครับ โอ้ดีนะผมใจเย็นนะนี่ โลกว่าได้ครับ โอ้ใหญ่ฮะนี่ ดูในน้ำมันไม่ค่อยใหญ่นะ โอ้โห ใหญ่มากเลยตัวเนี้ย ดูฮะดูแผลที่ผมยิงฮะ โอ้โหใหญ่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  โอ้นี่ ผมยิงเขาเนี่ยนะนี่ ทะลุนี่แหละอืม โอ้โหดูแผลที่ผมยิงฮะสวยงามมากนะนี่ ดูฮะ โอ้ ใหญ่มากครับอืมแต้มที่สองผมนะ คุ้มค่าเลยครับ โอ้โห โอ้โห ใหญ่อะโอ้ เป็นปลาช่อนที่ใหญ่จริงนะตัวนี้ดูอะ โอ้โห ใหญ่มากโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวมันกัด โอ้ ผมว่านะโลครึ่งมีแน่นอนนะตัวนี้ครับ โอ้คุ้มค่านะครับ เดี๋ยวผมขอเก็บก่อนเนาะเดี๋ยวลุยกันต่อนะครับแต้มที่สองมาแล้วนะ เยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยมเดี๋ยวลุยต่อนะครับดีนะผมใจเย็นเนาะ ผมเห็นมันว่ายๆนะคือมันไม่ขึ้นจิบมันเห็นผมเนาะเดี๋ยวผมก็รอรอนะใจเย็นนะการยิงปลานะครับเราต้องใจเย็นๆนะรอแบบจังหวะดีๆก่อนเนาะผมเล็งดีๆนะครับผมโป๊กเลยฮะโอเคนะไปลุยกันต่อเลยครับ ครับผมหลังจากที่ผม ซัดปลาช่อนใหญ่ไปนะครับมันก็เงียบเลยครับ ไม่เห็นมีคลื่นเลยฮะ นี่ก็ถึงเวลาสายนะครับเดี๋ยวผมลงไปข้างล่างก่อนเนาะ ก็อาจจะต้องขี่เรือกลับเลยครับ วันนี้ไม่เจอปลานิลนะครับวันนี้ครับ ไม่เจอเลยนะ ครับผมวันนี้ก็ผมก็ไม่เจอปลานิลนะครับ เจอแต่ ปลาช่อนปลาชะโดเนี่ยแหละเนาะ ครับของมาอยู่ในน้ำเนาะเราก็ไม่รู้เนาะ ครับเดี๋ยวผมขอลงไปข้างล่างเลยครับ ครับผมพี่นะครับผมกับน้าดำนะครับวันนี้ก็ อ่า ขี่เรือมาถึงที่ที่ฝั่งแล้ว เราได้สองแต้มเนาะน้าดำเนาะ
สองแต้มครับ
เออเสียดาย
ผมไม่ได้แต้มเลยครับวันนี้
<laughs>
ไม่เจอแต้มเลย
เออ ครับก็อย่างที่ผมบอกไว้ต้นคลิปเนาะใช่ไหมน้าดำ
ครับ
ครับถ้า อ่าบรรยากาศดี
วันนี้มันก็เหมือนว่าปลาไม่ไม่ลอยด้วยเนาะ
แล้วก็ อืม
แล้วก็ลมแรงสภาพอากาศไม่ค่อยดีบ้างอะไรบ้าง
เสียดายครับเนาะ ผมก็ไม่เจอปลานิลแล้วน้าดำก็ไม่เจอปลานิลเลย
ไม่เจอเลยครับ
เออผมก็เจอสองตัวนี่แหละ ก็เลยซัดเลยฮะโดยเฉพาะตัวนี้นะ ผมใจเย็นๆนะอย่างในคลิปเลยฮะ ถ้าผมใจร้อนนะผมไม่ได้ตัวแน่นอนครับ ผมก็รอนะรอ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 นิ่งเนาะก็ถือว่าใช้ได้ครับตัวนี้ผมว่า โลครึ่งได้ครับตัวนี้ครับเพราะตัวเมื่อวานผมยิงใหญ่เล็กกว่าตัวนี้ครับ
ถึงแน่
ประมาณโลตัวนั้นนะช่างได้โลสามเพราะตัวนี้อย่างน้อยก็
อันนี้มันใหญ่ใหญ่กว่าชะโดบ็อกนะ
ใหญ่ใหญ่เพราะชาโดตัวนี้น่าจะประมาณหนึ่งกิโล
ใหญ่กว่า ครับ
ตัวนี้ก็ประมาณอ่าอย่างน้อยๆก็โลสามโลสี่อย่างน้อย
มีแน่โลสามสี่ อ่า
ก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วนะดำเนาะกับคลิปวันนี้เนาะแต่
ครับ บรรยากาศดี
อืมแต่ก็เสียดายอยู่แต่ก็เนาะเป็นไรหรอกเนาะเดี๋ยว
ครับ เดี๋ยวมาใหม่
อ่าเดี๋ยวเราเข้ามาแก้ตัวใหม่เนาะ
ครับผม
ครับผมพี่นะครับคลิปนี้ก็ผมกับน้าดำนะครับ ก็อาจจะ ลาแต่เพียงเท่านี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวดูว่าน้าดำท่านจะว่างเมื่อไหร่เนาะถ้าท่านว่างก็ถ้าท่านมาก็เดี๋ยวมาให้ท่านไปแก้ตัวใหม่เนาะ
ต้องมาอีกแน่นอนครับ
โอเคนะครับคลิปนี้ก็ผมก็อาจจะลาแต่เพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ เข้ามาพูดคุยนะครับเข้ามากดไลค์เพื่อให้กำลังใจผมนะครับ ผมก็รู้สึกขอบคุณทุกๆท่านมากๆเลยนะครับที่ได้เข้ามาให้กำลังใจ ผมหนุ่มม้งนะครับเสิดหนุ่มชาวดอยเนาะโอเคนะครับคลิปนี้ก็ผมกับน้าดำอาจจะลาแต่เพียงเท่านี้เนาะ
ครับผม
ครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครัับ
ครับ สวัสดีคร บ